ครั้งหนึ่ง เจ้ากระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นมะพร้าว ขณะหลับอยู่นั้นเกิดลมพัดกล้า ลูกมะพร้าวบนต้นหล่นตู้มลงมาที่พื้นดิน เกือบถูกเจ้ากระต่าย กระต่ายตกใจคิดว่าฟ้าคงถล่มลงมา ไม่ทันได้ไตร่ตรอง ลุกขึ้นได้ก็วิ่งหนีไปจนสุดกำลัง เพราะกลัวความตาย ฝ่ายเจ้าช้าง แรด และเสือเมื่อเห็นกระต่ายวิ่งมาก็ตกใจไม่ทันได้ไตร่ตรองเหมือนกัน พากันวิ่งตามกระต่ายอย่างไม่คิดชีวิต บางก็หกล้ม ขาหัก ตกเหวตายกันไปหลายตัว พระยาราชสีห์ผู้มีปัญญาเห็นสัตว์ทั้งหลายวิ่งกันไม่หยุดหย่อน จึงร้องถามกระต่ายไปว่า เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ถึงได้วิ่งหนีกันเหมือนหนีไฟป่าขนาดนี้ ฟ้าถล่มลงมาเหมือนโลกกำลังจะแตกเลยท่าน เสียงกระต่ายขานตอบด้วยน้ำเสียงเจื้อยแจ้ว ไหนเจ้าลองพาข้าไปดูสิ ฟ้าถล่มเหมือนโลกจะแตกเนี่ย มันเป็นยังไง กระต่ายจึงรีบพาราชสีห์ไปยังใต้ต้นมะพร้าวต้นนั้น พอถึงใต้ต้นมะพร้าว ราชสีห์พิเคราะห์ดู เห็นลูกมะพร้าวตกอยู่ที่โคนต้น ก็เข้าใจว่าผลมะพร้าวนั่นแหละที่หล่นลงมา เจ้ากระต่ายสำคัญว่าฟ้าถล่มลงมา ก็ตกใจวิ่งหนี สัตว์ทั้งหลายที่ขาดการตริตรองก็หลงเชื่อเจ้ากระต่าย เป็นไงล่ะ พากันตายกันไปเยอะแยะเลย เจ้ากระต่ายน้อย เจ้ารู้ไหมว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร ก็เพราะตัวเจ้านั่นแหละเป็นผู้ขลาดเขลาเบาปัญญา ไม่รู้จักตริตรองให้ดีเสียก่อน วันหลังถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก ข้าจะไม่เข้ามาช่วยเจ้าแล้วนะ กระต่ายน้อยได้แต่ก้มหน้าสำนึกผิดด้วยความจริงใจ